สวัสดีครับ กับผมนายพยับ สุวรรณนิตย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวคลอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 การพัฒนาผู้เรียนในระดับประถมวัยของโรงเรียนบ้านหัวคลอง ผมมุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนโดยมีเป้าหมาย เพื่อสร้างเสริมให้ผู้เรียนเป็นสุข โดยการปรับเปลี่ยนสภาพเพื่อลดปัจจัยเสี่ยง เพิ่มพฤติกรรมสุขภาพ จัดระบบโครงสร้างต่างๆ ให้โรงเรียน สภาพแวดล้อม ครอบครัว และชุมชนเป็นพื้นที่ปลอดภัย และส่งเสริมสุขภาวะของผู้เรียนทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นต่อการเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบันครับผม โดยการประเมินด้านผู้เรียนเป็นสุขระดับประถมวัยในปีการศึกษา 2562 ปรากฏว่านักเรียนร้อยละ 92.23 มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตามมาตรฐานการประเมินพัฒนาด้านร่างกาย จัดเวทีในการแลกเปลี่ยน การจัดการศึกษาประถมวัย โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ และการสร้างกลุ่มเครือข่ายกุเราทองในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การอบรมครูสอนประถมวัย การอบรมการสร้างสื่อ ส่งเสริมให้ครูพัฒนาปัญญาภายในด้วยการใช้นวัตกรรมจิตศึกษา และการจัดกิจกรรมเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดกิจกรรมตามแนว High Scope สร้างบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ ได้รับรางวัลที่สนับสนุนการสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นสุขดังนี้ องค์กรดีเด่นด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมประจำปี 2561 ระดับประเทศ การประเมินโรงเรียนที่มีการจัดภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ระดับเพชร และโรงเรียนต้นแบบสนามเด็กเล่นตามการพัฒนาการสมอง BBL เล่นตามรอยพระยุคลบาทจากสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกิจกรรมพัฒนาพ่อแม่ประถมวัยในทุกปีการศึกษา เพื่อให้ผู้ปกครองทราบแนวทางการดำเนินกิจกรรมสุขภาวะของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหัวคลองนำชุมชน หน่วยงานต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เช่น เรื่องของภูมิปัญญาปลากุเลา หน่วยการเรียนรู้ผักสด หน่วยการเรียนรู้เด็กไทยควันดี ผมจึงได้พัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนสุขภาวะ ระดับการศึกษาปฐมวัยแบบมีส่วนร่วม 5 สเต็ป เพื่อส่งเสริมพัฒนาการตามวัยของผู้เรียน โดยมีกระบวนการดังนี้ครับ เป็นขั้นตอนแรกของการพัฒนาโรงเรียนสุขภาวะ ที่สร้างความเข้าใจในการพัฒนาสถานศึกษา และร่วมวางเป้าหมายในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกัน ได้เริ่มต้นพัฒนาโรงเรียนสุขภาวะ จะเริ่มจากเครื่องมือสำคัญคือ การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน เป็นขั้นตอนการลงมือปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการ ที่มุ่งพัฒนานักเรียนปฐมวัย ทั้งด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสติปัญญา และด้านสังคม การพัฒนาจุดแข็ง ปรับจุดอ่อน ด้วยกระบวนการ PLC เป็นขั้นตอนในการดำเนินงาน ที่พัฒนาขีดความสามารถของโรงเรียน ให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น การพัฒนาเครือข่ายครู และเครือข่ายโรงเรียนสุขภาวะ ที่สร้างการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นการจัดเครือข่าย 2 ระดับคือ เครือข่ายครูและเครือข่ายโรงเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยใช้โรงเรียนต้นแบบ เป็นฐานการขยายตัวสู่โรงเรียนอื่นๆ ทำให้โรงเรียนบ้านหัวคลองประสบผลสำเร็จ ทั้งในด้านการจัดการศึกษาที่มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และในด้านการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยได้เผยแพร่รายงานวิจัย การบริหารจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับการศึกษาปฐมวัย แบบมีส่วนร่วม 5 สเต็ป เพื่อส่งเสริมพัฒนาการตามวัย เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งศึกษาดูงานระดับประถมวัย ในการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 จากปัญหาสุขภาพของผู้เรียนประถมวัย โรงเรียนบ้านหัวคลอง พัฒนานักเรียนประถมวัยให้มีน้ำหนักและส่วนสูง เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข การพัฒนาผู้เรียนโดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ทำให้ครูทราบปัญหาของผู้เรียนที่แท้จริง และสามารถแก้ปัญหาที่ถูกต้อง อันส่งผลต่อพัฒนาการในด้านต่างๆของผู้เรียน จุดเด่นของนวัตกรรม 1. การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะของโรงเรียนบ้านหัวคลอง สามารถพัฒนานักเรียนประถมวัย ได้อย่างรอบด้าน ครอบคลุม การพัฒนาการ การบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน ตามบริบทของสังคมพหุวัฒนธรรม
จนทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้
ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเกิดขึ้นจากการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนสุขภาวะ ระดับการศึกษาประถมวัยแบบมีส่วนร่วม 5 สเต็ป ที่สถานศึกษาได้พัฒนาองค์ความรู้ ใช้กระบวนการบริหารแบบมีส่วนร่วม จนทำให้ผู้เรียนเป็นสุข มีพัฒนาการตามวัย ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ทุกมิติ ขอบคุณครับ